ส่วนตอนที่คุณทำงานอยู่เนี่ยตอนนั้น ก็คือขายของขายดีจนเพื่อนหมั่นไส้เลยไหมคะขายดีขนาดนั้นเลยเหรอ
ค่ะ ค่ะ ก็มีทะเลาะกัน อะไรอย่างงี้อยู่
ทะเลาะกันเรื่องอะไรคะ
เรื่องที่ว่า เออ เราขาย ขาย เขาบอกว่าเราขายอยู่คนเดียว
อ่า
<chuckles>
แต่คุณขายได้เยอะกว่า
ใช่ค่ะ
เออแล้วเขาก็เลยคิดว่าแบบเอ๊ะคุณทำไมขายอยู่คนเดียวเลย
ใช่
แล้วตอนนั้นที่คุณขายดีอ่ะคุณใช้เทคนิคอะไร มีการแบบ มูอะไรด้วยไหมในการขายครั้งนี้
อืมไม่ค่ะ ไม่เลย
เหรอ
มี มีแค่ว่า เอ่อ เอา เอาเหรียญเหมือนเป็นการซื้อที่อะค่ะ ไปใส่ตรงโต๊ะ เดโม ของเราอะค่ะ เป็นเหรียญ สิบ
เออ
ค่ะ
ก็คือเหมือนแบบไอ้อย่างโทรศัพท์มือถืออย่างเงี้ยคุณเอาเหรียญสิบใส่เข้าไปในมือถือ
ไม่ ไม่ค่ะ มันจะมีโต๊ะที่ว่าให้เราไป ไปดู โต๊ะที่วาง วางเรียง ๆ กันนะ
ค่ะ
วางโทรศัพท์เรียง ๆ กัน มันก็จะมีรุ่นนั้นรุ่นนี้ เอ่อ ลูกค้าก็จะไปดู แล้วก็จะเอาสอดไว้ใต้โต๊ะอะค่ะ
อ๋อไว้ที่ใต้โต๊ะเลยเออก็ก็ดูไม่น่าจะมีอะไรผิดแปลกหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ แต่พอเราขายไม่ได้ อย่างเงี้ย เราก็ไปดู เหรียญมันกลับกลายเป็นว่า เหมือนมีคนเอาอะไรมาขูด แล้ว แล้วเราก็เปลี่ยนเอาเหรียญใหม่มาใส่ ใส่แล้วก็ขายดีเหมือนเดิมแต่พอสักพักมันขายไม่ดี
อืม
เราก็ไปดูอีก มันก็เป็นอีก
แล้วคุณรู้สึกยังไงอะว่าที่แบบเอ๊ะทำไมเหรียญแปลกๆใครมาทำอะไรกับเหรียญฉันหรือเปล่า
ตอนแรกไม่ได้รู้สึกอะไร แต่พอหลัง ๆ มันบ่อย บ่อยเกินไปอะค่ะ
อืม
ก็เริ่มรู้สึกแล้ว แล้วก็เริ่มเอา เอาไปให้เพื่อนดู เพื่อนมันก็ว่าแปลกอยู่
ค่ะ
ค่ะ
คุณก็เลยคิดว่าสิ่งนี้เกิดจาก
น่าจะมีคนมาเปลี่ยนเหรียญ หรือทำอะไรกับเหรียญเรา อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วทำไมเราถึงคิดว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเพราะเพื่อนร่วมงานล่ะคะ
มัน มันมีการแข่งขันกันน่ะค่ะ มัน มันต้องมีอยู่แล้ว อะไรแบบเนี้ยค่ะ
ได้รู้สึกอะไรแปลกๆบ้างไหม
แปลก ๆ ก็คือป่วย ปวดหัว ปวดท้อง เหนื่อย แล้วอยู่ดี ๆ ก็แบบทรุดไปเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาการหนักนะ
ค่ะ
ดูมันแบบอาการหนักไปเลย
ใช่ค่ะ
คุณทำให้คุณทำงานไม่ได้อีกเลย
ใช่ค่ะ
มันหนักถึงขั้นคุณคิดว่าตัวเองจะตาย
ใช่ค่ะ
คือสิ่งที่คุณต้องเจอมาก่อนที่คุณจะร้องหาแม่ให้แม่มารับไปเนี่ยตอนนั้นคุณเจออะไรบ้าง
ก็คืนที่เกิดเรื่อง เอ่อ นอน อ่า เรา เราพยายามที่จะสงบสติอารมณ์ เพราะว่าเรา เราเพิ่งผ่าตัดมดลูกมาอะค่ะ
อ
มันก็จะแบบเหมือนเหนื่อย
ืม
แล้วก็มีอาการยังเจ็บอยู่ แล้วเราก็เหมือนกับว่าเราอยากสงบสติอารมณ์ เราก็ ก็นั่งสมาธิ
ค่ะ
นั่งสมาธิแล้วอยู่ดี ๆ มันมี มันมีอะไรเหมือนอะไรมาชนค่ะ เข้ามาในตัวเราอะค่ะ แล้วเราก็แบบ มันก็มืดไปเลยค่ะ เฮ้ย แบบอะไร อะไรอย่างเงี้ย แล้วมัน มันออกจากสมาธิไม่ได้ เราก็ตกใจอยู่ แต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้คิดอะไร จนตอนเย็นมันเหมือนมีอะไรวูบเข้าวูบออกอะค่ะ
โอ้
ครับ
อันเนี้ยเรื่องเนี้ยคุณฝนเล่าให้ทีมงานฟังว่ามีผีมารุมข่มขืนทุกคืน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรื่องนี้มันเป็นยังไงคะคุณฝน
ก็ เราก็จะฝันเห็นผู้ชายหลายๆคนนะคะมาทำอะไรกับเรา
คืนนึงนี่คือกี่คนคะ
เป็นสิบ
โอ้โห
แล้วเราอยู่ยังไงอะ
เหนื่อยมากค่ะตื่นขึ้นมา
แล้วเป็นอย่างนี้อยู่หลายคืนไหมคะ
มันบางคืนก็ไม่เป็นแต่มันแต่เป็นบ่อย
แต่กิ้งแต่น้องเขาบอกว่าตอนที่เขาเริ่มนั่งสมาธิเขาเริ่มเห็นที่ว่าออกจาก
อ๋อที่พุ่งมาใช่ป่ะ
สมาธิไม่ได้ตรงนั้นน่าน่ากลัวตรงเนี้ย
โอ
ผมเชื่อว่าน่าจะมาตรงเนี้ย
้ มีความเกี่ยวพันกันไหมพี่หมอปลา
เกี่ยวอยู่แล้ว
อืม โอ้
ก็เท่ากับตอนนี้มันอยู่ที่บ้าน ถ้า
อยู่ในตัวน้อง
เอ้าเหรอ
โอ้
ตอนนี้ยังอยู่
แล้ว แล้วคุณแม่สุดท้ายตัดสินใจเอาเรื่องเนี้ยไปปรึกษากับทางญาติญาติด้วย
ญาติก็บอกว่าให้ไปหาพระรูปอีกรูปหนึ่ง
เออ
พระท่านก็ไล่ คือพระท่านก็รดน้ำมนต์ให้พอขณะที่พระท่านทำพิธีเขาก็แหงนขึ้นฟ้าแล้วก็กรีดร้องเหมือนจะทำร้ายพระ
ค่ะ นาทีนี้มีภาพค่ะพี่พี่
เออ ค่ะ
ผ้าควรการเวลา บ่มาผ้าควรการเวลา ต่างคนต่างอยู่มันคนละภพคนละภูมิ โตเป็นหยัง
ค่ะ
แล้วพระบอกว่าเป็นอะไรคะคุณแม่
พระท่านก็ไม่ฟันธงหรอกพระท่านก็บอกแค่ว่า เออมันมันอยู่ที่ใจเราด้วยเราต้อง คือ ใจเราต้องแข็งใจเราต้องทำสมาธินั่งปฏิบัติทำอะไรอย่างนี้พระท่านก็แนะนำไปในเรื่องนี้
อืมอ่ะแต่เอาเป็นว่าคือพยายามทำทุกอย่างแล้วก็ตามเนี่ยวันนี้มาอาการก็ยังไม่ค่อยได้ดีขึ้นเลยคุณน้ำฝนอยากให้พี่หมอปลาช่วยอะไรคะ
อยากหายค่ะคุณหมอปลาช่วยหนูด้วย
หมอปลาช่วย
อยากหายอยาก
ไอ้ไอ้ไอ้
ด้วย
ทำงาน
ไอ้เหล็กเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นโลหะ
อยากทำงานอยากหาย
โอเคนั่งข้างบนเลยพิสูจน์เลย
เหรอ
นั่งบนเลย
นั่ง
โอ้
อยู่ห่างเขาไม่แย่อยู่พอมาสัมผัสเขาแย่เลย
รู้สึกเลยเหรอ
หนาวเลย
โอ้น้ำตาไหลเลยอ่ะ
เออ อันเนี้ยในตัวหนูมีผีล้านเปอร์เซ็นต์
อุ้ย
แต่ไม่รู้ว่ามันแรงหรือไม่แรง
แล้วไปพูดอย่างนี้แล้วเขาจะกลับไปใช้ชีวิตยังไงแล้วเนี่ย
มันชินแล้ว มันชินแล้วมันอยู่มานานมาก